啊啊啊！哦哦哦！ <laughs> 不要笑，不要笑，拿来，拿来给阿公，拿来，慢慢走，小心头。拍手，拍手，红云拍手，拍手。
มาเอาขึ้นมา นั่งอยู่นั่งอยู่
ลองดูก่อนยังไม่รู้เลยว่ามันอร่อย
มัมมัมมัม
กินให้กงดู กินให้อากงดู ใครกินข้าวเก่งให้
<laughs>
กินให้อากงดู
เอ๊ะ ลำลำลำยำยำ
งำก็อร่อยนี่นะ ก็อร่อยนี่นะ
ยัมมี่ ยำยำลูกยำยำเอ้
อร่อยอยู่นะ โอ้ยต้องเล่นตัวด้วย
เก่ง เก่งจังเลย
น้องหมูอร่อยนี่นะ มีหมูด้วย
มอม 好吃好吃
น้องวินต้องกินน้ำด้วยนี่นะ ผมเอาน้ำ
过来ครับ
อ้าม
嘿，这个念头念头。喜欢看电视，喜欢看卡通片。嗯，红云坐好，坐正一点，啊，来坐正一点。
风云，风云看什么？耶耶耶耶！啊，是看什么？看电视吗？风云看电视是不是？嗯嗯，笑笑笑。跟阿公看卡通片，风云喜欢看卡通片，不可以看太多，休息一下。嗯，风云要休息一下哦，知道吗？风云要休息一下，不要看得太多。风云不听话是不是？嗯，风云捣蛋，风云调皮捣蛋，风云不听话。哇，很棒！跆拳道，要不要玩跆拳道？跆拳道，Helping Song。Would you like to see this movie? นี่นี่นี่
ผมอ่ะ
นี่ยายพริกป่นยายพริกป่น พริกป่นเมียวเมียวอ่ะพริกป่น
นอนจะนอนละ
เออ好了เหลือค่ะ
9 โมง
อะไรนั่งได้ <laughs> ไปหาป้านีไปหาป้านี เออเออเออ <laughs> น้องวินครับ น้องวินไล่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  ถ้าเราหยิบเป็นตะสั่งเลย ถ้าเราหยิบมันเป็นตะหัก <laughs> เป็นยิ้ม เป็นยิ้มเป็น <laughs> ฟูอินจะฝึกงานเป็นพนักงานขายของใช่ไหม ฟูอินจะเป็นคนขายของใช่ไหม อืม <laughs> ยิ้มแบบนี้แล้วผู้สาวใจสลายแล้วเนาะ นะขายโลชั่นตรงนี้ น้องบินจะเป็นพนักงานขายของ <laughs> กับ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  อ๋อมันจะเซลฟี่โกงอ่ะมันจะเซลฟี่กับโกงอ่ะอ่ะเซลฟี่ลูกเซลฟี่เซลฟี่ เซลฟี่ครับ
เอารองเท้าออกมาลองใส่ไหม มันจะยิ้มมันรับหูรับตา
<laughs> มวนเหรอวะติ นั่นนั่นแล้วหยิบรองเท้าลงมาให้น้องคู่หนึ่งข้างหนึ่งก็ได้เอาลงมาข้างหนึ่งเออเอาลงมาให้เราเล่นข้างหนึ่ง มาน้องบีนมา นี่นี่นี่พี่เอาให้แล้วนี่
คู่หน่อยคู่หน่อย
น้องบีนครับ
เอาแบบ
บอกไปยังบอกไปยัง น้องบีนครับนี่นี่นี่รองเท้านี่
เอารองเท้าเร็ว
เอออ่าอ่า
ปากโอ้ย
<laughs> เฝ้าเอาไว้ยืนเฝ้าเอาไว้ <laughs>
เอารองเท้าไหมครับ ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยเอาขึ้นมาเหมาเลย เอาเหมาเลย เออสะแล้ววันนี้ เอาวิ่งเร็วเอากงกดถ่ายไม่ทันเลย ผู้หญิงคันเชอร์บ่ลูกผู้หญิงคันเชอร์ เย่ <laughs> ตบมืออาชโย เย่ลูกเย่ เป็นเด้ตบมือแล้วก็เย่ นี่เป็นกล่องเอายืนนี่นั่นส่องมานี่
ถือให้เพิ่น
ถือซื่อๆถือซื่อๆซองใส่นี่ซองใส่แง่ข้าซอด
จังได๋ล่ะก็บ่เห็นน่ะบัด
มันทายล่ะมันทายล่ะมัน
เขาเป็นวิดีโอรุ่นใหม่ เราไม่ทันสมัยอ่ะ
นี่ทายหน้าเจ้าเข้าไปเลยเมื่อกี้ นี่เด้นี่เด้
เขาจังไปตัดต่อบอกค่ะ
จะไปตัดต่อเลย ตี
ไปไหนครับระวังตุ้งเต้านะครับมันจะบาดนะครับ
ตีขึ้นหน่อยดิ เฉียวสิ้นเฉียวสิ้นลูก
ไปแล้วไปแล้ว
เราซิมอุ้มเอาเราซิมอุ้มเอา
น่า หนาวก็ธรรมดา
เริ่มคุณแล้วได้นี่ คุณแล้วได้นั่นคุณแล้วได้นั่น
สำคัญจะจูนขึ้นถ้าจูนขึ้นได้แล้ว
คักแล้วเนี่ย